B O Y สวัสดีครับ EDZ TV นะรายการที่เกรียนๆไม่เหมือนใครสไตล์ผมเองนะครับ นี่ผมก็จะมาเล่นเกม Pokemon emerald version นะครับ มาเล่นกันเลยนะครับ ครับ เออพอดีว่าผมไป รีเครื่องใหม่นะครับ ผมก็เลยต้องเริ่มเล่นใหม่นะครับตัวผมก็เลยเวลเลื่อนนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ผมเพิ่งรู้นะว่าตัวมันเวลเลื่อนสิบหก ไม่วิวัฒนาการเวลสิบหกนะผมไม่ผมก็เลยเป็น วิวัฒนาการตัวนี้นะครับ อืม แล้วก็อันนี้ครับเหมียวผมนะครับ แต่ตัวใหม่นะตัวเหมียวตัวใหม่ชื่อนี่ครับ เอาชื่อกาโบกาโบ ดอทคอม นะครับ นี่นะครับตัวใหม่ผมเวลเก้า แล้วก็มอมอผมเวลเท่าไหร่นะสิบหกครับเวลมันเลื่อนนะครับผมมันเออนะครับ ก็มาเข้ายิมนะครับพอไปแข่งยิมเลยเอาแข่งแล้ว เอาสองคนเลยนะเอาสองคนเลย นานกูว่าอีกแล้วนะครับ กูเลยเก็ตจริงๆเลย มันนอกจากคน เข้าไปทั้งคู่เลย ไม่ยอมไม่นอนเลย วิ่งแอทแทกไป เราใช้ double kick ไปนะครับนี่แหละ <coughs> จะให้ไปเป็นมอดนิดหน่อยนะครับ โอ้โห ทำไมแรงนะไม่รู้เลยนะ นี่มันทำไมแรงจัง ทำไมที่มึงมีแต่นี้วะกูงงงงจริงๆอ่ะ เราไม่ไหวแล้วนะ วิ่งให้เลย ไม่แท็กใส่ไอ้นี่เพราะว่ามันเก็บส้มหน้าส้มหน้าจะเจอตีนอยู่จะเจอตีนเนี่ยวันนี้ นอนโอ้โหโคตรแรกเลย ไม่หบแล้วต่อเราเนี่ยมอมอเรามึงโดนมอมอแล้ว ไอเหมียวเรามาเหมียว โหตีแรง แค่แค่เป๊กก็พอแล้วเพราะนี่มันกระจอก นี่แหละ เป๊กไปเป๊กไป นี่แหละโอ้โหไม่เข้าเลยอะไรของมันวะ เอมเบอร์ไปไหมเผาหินให้ดู เอาเอาไม่เหลือนอนซะนอนนอน นั่นแหละดีแล้วนอนนอนนอน ทำไมมีเซเวลนี้ทำเนี่ย มึงชอบเลี้ยงเหรอเนี่ยไอ้ดินเนี่ยอ่ามึงเก็บดินไม่กินเหรอ เดี๋ยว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  มันน่าซะเหลือเกินนะเดี๋ยว นี่มึงจะสู้พวกกูปะเนี่ย มึงเก็บไว้ธรรมดาวะ อืมมันตังค์ว่าสี่ร้อยเหรอเนี่ย หนีเดี๋ยวกูจะไปแข่งเลยนะโอ้โห ไหนอาจารย์มึงเนี่ยอาจารย์อะ มันตีนได้มากนะเดี๋ยวผู้หญิงอะ มึงโดนแน่มึงโดนกันแน่ ก็จบกับพวกมึงอะเจอกูมึงก็ เงียบกริบแล้ว อะไรเนี่ยกีโอกุด ผมจำชื่อมันกีโอกุด โดนโอ้ไม่เข้าเลย อ๋อต้องใช้ตัวไม้นะครับ ใช้โปเกมอนตอน นี้ ให้ให้มองมองมองนะครับเพราะการบริคอมนี่มันจะ ไปทีหลังนะครับ ตุ้มได้เท่าไหร่นะมันแรงนี่ ผมได้นะผมจะฆ่า ให้ตายให้หมดเลยโอ้โอ้ตาย ไม่ตายไม่ตาย double kick อืมลดเยอะเลยนะโหต้องสิบเจ็ด มันจะขนาดนี้เนี่ย โอ้ มันไม่ยอมตายมันไม่ยอมตายเอาให้ตายนะนี่แหละมึงตายแล้ว มึงต้องให้กู ไม่ไม่เลื่อนเลย ไม่เปลี่ยน สอง ผมไม่ผมไม่กลัว ไอ้ตายนี่ตายไปแล้วอีกตัวนึงแล้วนะ กูสิบเจ็ดแน่ มันเป็นเปลี่ยนนะครับ อะไรนะชิบุโก้นั่นชื่อนะครับ ชื่อโนสพาร์ทนะครับแปลว่า จมูกผ่านผ่านจมูกนะครับ ผ่านแต่ผ่าน โดนถีบโดนถีบ กระจอก ก็แค่นี้อุ้ยตีแรงตีแรง ตายไปซะ ไอ้ผ่านจมูกเลย โคกับเพื่อนเลยมันได้ตั้งสามร้อยนู่นนะ พันห้าหรอ รวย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  ส่วนเบสมันนี่ ชิบะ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 สิบเก้าเฮ้ยอะไรสิอะไรคือเอ็มสิบเก้าเนี่ย โอ้โหเขาตัดไปดูที่ตอนที่มันดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ